ขุดจะคลอง อันนี้มันเป็นจะคลองหยังแน่นี่จะคลองกันช้าง ช้างป่าบุกรุก ในพื้นที่ตลอด มาหา อยู่หากินก็ได้มาสวนก็บ่ได้นี่ย่านช้าง มันมาอยู่มานอนอยู่แถวนี้ตลอดเลยช้าง เฮ็ดหัวก็บ่ไหวม้างทิ่มตลอดเลยนำมาจับขาดหมด เลยเฮ็ดจะคล้องกันมันซะบัดนี้ กันช้างป่าเข้า บุกรุก มันคล้องหยังได้นี่ได้คล้องกันช้างพี่น้องเอ้ย อันนั้นสวนไม้วิกนะไม้วิกก็มีคนลักจูดเบิดเลย โอ้ยจังว่า ใจร้ายก็ได้กระเดาะคนก็ได้ ผู้หนึ่งปลูกผู้หนึ่งไปลักจูดถิ่ม ขี้ช้าลีคนเฮานี่ เบิ่งแม่นะ ตายเบิดไม้วิกหากระปลูกได้ สิฮอดปีละกำลังใหญ่ นี่พื้นที่บุก สิปลูกลงไม้วิกอีกปีนี่ กำลังบุกเบิก